ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ยุคทองของหุ้น IPO ส่วนใหญ่มักจะเปิดซื้อขายต่ำกว่าราคาจอง แต่ไม่ใช่กับหุ้นที่เราจะสืบในวันนี้ นอกจากวันแรกที่เข้าเทรดราคาหุ้นจะยืนเหนือจองได้แล้ว หลังจากนั้นวิ่งไม่หยุดพุ่งขึ้นมากว่า 2 เด้ง จน Market Cap ทะลุแสนล้านไปแล้ว เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ STGT หุ้นน้องใหม่มาแรง ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นมาจน Market Cap ทะลุแสนล้าน ค่า PE พุ่งกว่า100เท่า อย่างน่าสนใจลงทุนอยู่หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon STGT เป็นบริษัทลูกของ STA ทำธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์เป็นหลัก แบ่งเป็น 3 ประเภท คือถุงมือยางชนิดมีแป้ง ชนิดไม่มีแป้ง และถุงมือยางไนไตรด้วยกำลังการผลิตรวม 32,000 ล้านชิ้นต่อปี ทำให้ปัจจุบัน STGT เป็นผู้ผลิตถุงมือยางใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับที่ 3 ของโลก แกะรอยราคาหุ้น STGT มีราคา IPO 34 บาท เข้าเทรดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม โดยวันแรกที่เข้าเทรดสามารถปิดเหนือจองได้ ก่อนจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางขึ้น จนทำจุดสูงสุดที่ 89 บาท 75 สตางค์ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา ราคาหุ้นที่พุ่งต่อเนื่องทำให้ Market Cap ของ STGT ทะลุ 1 แสนล้านบาท มีโอกาสเข้าคำนวณ Set 50 ในรอบถัดไป ซึ่ง Market Cap แซง CBG ที่อยู่ในอันดับที่ 29 ไปแล้ว ด้านผลการดำเนินงานในช่วง 3 ปีล่าสุดก่อนเข้าเทรดทำกำไรมากสุดในปี 61 เกือบ 1,000 ล้านบาท แม้รายได้จะอ่อนตัวเล็กน้อยจากปี 60 ก็ตาม เนื่องจากคุมต้นทุนได้ดี ซึ่งโดยภาพรวมเห็นแนวโน้มการเติบโตของรายได้และกำไร ส่วนไตรมาสแรกปีนี้ทำกำไรได้ 422 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 180% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีจุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือ เป็นไตรมาสแรกที่อัตรากำไรสุทธิหรือ Net Margin ขยับเป็นตัวเลข 2 หลักที่ 11.2% เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์กำไรในปีนี้จะโตอย่างโดดเด่นมากกว่า 500% จากปีก่อน แตะระดับ 4,000 ล้านบาท ด้วยปัจจัยหนุนหลักจากความต้องการใช้ถุงมือยาง ภายหลังการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกทั้งระยะสั้นมีปัจจัยบวกหลังท็อปโกลบผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกถูกสหรัฐแบน ความต้องการใช้ถุงมือยางที่สูงขึ้นทำให้บริษัทสามารถขยับราคาขาย ส่งผลต่อมาจิ้นและบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิ ตลอดจน Market Cap ทะลุแสนล้าน มีโอกาสถูกนำเข้าคำนวณ Set 50 ในรอบถัดไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจจากการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนสถาบัน อย่างไรก็ตามแม้อุปสงค์จะเพิ่มแต่กำลังการผลิตของ STGT จำกัดมากแล้วแถมคำสั่งซื้อก็เกือบเต็มตลอดจนหากมีวัคซีนสำหรับโควิด -19 จะเสี่ยงต่ออุปสงค์แต่นักวิเคราะห์มองว่ามาตรฐานด้านสุขอนามัยของโลกเปลี่ยนแปลงไปการลดลงของอุปสงค์อาจไม่มากอย่างที่ตลาดกังวล ส่วนประเด็นกำลังการผลิตต้องติดตามว่าการระดมทุน 15,000 ล้านบาทที่สามารถนำไปลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตได้ถึงเท่าตัวภายใน 5-6 ปีจะทันต่ออุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นหรือไม่ ขณะที่ราคาหุ้นล่าสุดที่แพงมากจากค่า PE กว่า 130 เท่าแต่หากกำไรมาตามนัดเมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายทำให้สิ้นปีค่า PE จะลดลงมาเหลือประมาณ 30 เท่า ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ทุกโบรกแนะนำซื้อโดยบล.ยวนต้ากับบล.กสิกรไทยเคาะราคาเป้าหมายเกิน 100 บาท หุ้นน้องใหม่มาแรงยอดนิยมอย่าง STGT แนวโน้มธุรกิจสดใสอุปสงค์ถุงมือยางพุ่งทำราคาขายขยับจนราคาหุ้นพุ่งแรงกว่า 2 เด้งจากราคา IPO Market Cap ทะลุแสนล้านเจาะเข้าคำนวณ Set 50 ดึงดูดเม็ดเงินจากกองทุนรวมแต่ PE ที่สูงมากกว่า 130 เท่าน่าติดตามว่ากำไรจะมาตามนัดทำ PE ลดเหลือ 30 เท่าตามคาดและบริษัทจะสามารถขยายกำลังการผลิตได้ทันอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นได้หรือไม่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตาม